เอาปูหมุนหมุนโอ้ย
โอ้ โอ้ย
เขียนกูบ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด คือจังบ่แม่นเจ้าของนี่แหม
โอ้ตอนนี้บ่แม่นเจ้าของติ
มันมึนโต บ่มันมึนโตมันโตเบิด
โอ้ย
รู้สึกว่าคล้ายๆแบบคือถ้าเว้าดังไปก็สิคือบ่แม่นโตตนเจ้าของแหม
อืม
บ่ฮู้คือกันมื้อนี้มันแปลกๆอันนี้คือบอกตรงๆเลยว่าทั้งสิฮ้องทั้งสิไห้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังบ่ฮู้คือกัน มื้อนี้บ่ฮู้กันว่าเป็นนำสาเหตุใดเด้อถ้าเขียนเลขลงไปก็คือว่า
ดีใจบ่
ผู้ดีใจคือจั่งใดบ่ฮู้แต่เว้าตอนนี้คือบ่แม่นแม่น้ำนี้แท้ เพราะว่าเจ้าของรู้สึกว่ามันคือมันหนักเบาแบบคล้ายๆมีคนอยู่ในตัวเจ้าของแหม
อืม
ตอนเนี้ย เป็นคนเฒ่าๆแหม นะแหมอีหลี เอ้าอีหลีเลยเด้
ปูมาปูมาปูมา
เอ้า
พวกเองมาหากูหลายกูสิให้โชคสู
อืม
สาธุสาธุ
มื้อนี้สูทะเลาะเอาโลด
อืม
สูบ่ผิดหวังแท้
ปูลงปูลง
ปูเขาปูเขา
กูสิให้โชคสูลงดิน
ปูลงแล้วเนาะ
ตัวหนังสือกูสิบ่งามปานใดเด้ สูก็เบิ่งเอาเด้อกูสิหลับตาเขียนบ่ฮู้ว่ากูสิเขียนออกมาตัวใดเด้อ
ครับผม
จักกี้สูคือบ่บอกกูกูมั่งเขียนลงดินให้สูหม้องนี้มันเป็นหนองน้ำกู
เมตตาเด้อปูเด้อ
หมองอยู่ปูบ่จ้า
หม้องอยู่กู
เป็นน้องนา อยู่มาดนละบ่ปู
กูมาอยู่นี่โดนแล้ว กูมาอยู่นำลูกกู กูให้โชคลูกกูตลอด
ชื่อปู่หยังน้อครับ
กูชื่อสีโทสูฮู้จัก
สีโท
ปูสีสุ
สีสุโธ
สูมาสูบ่เคยกราบเคยไหว้กู
โอ้สาธุปู่
ถ้ามาฮอดบ้านกูสูต้องจุดธูปไหว้กูทุกครั้ง
ครับผม
กูบอกว่าให้สูมาฮอดสูคือจุดธูปไหว้กู กูมาสูมาไทยเอาสูบ่จุด
โอ้
ต่อไปสูมาสูต้องจุดธูปกล่าวคำกับกูก่อน
ครับ
กูอยากได้ตลอด
สาธุ
สูต้องเฮ็ดแบบนั้น ต้องจุดธูปก่อน
ขอโทษเด้อปูเด้อ
ข้างหลังมาฮอดมาถึงต้องไปจุดธูปหากูก่อน
ขอโทษเด้อ
อันนี้
สิเขียนลงดินให้บ่เนาะปู่
กูสิเขียนให้สู
อ่า
กูหลับตาเขียนกูบ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด
3 2 6
6นะครับ
ตัวนี้ละมันสิออกอะ
3 2 6
326 นะคะ
สูสื่อเอาหลายๆตัดเอาให้ครบ
326 ค่ะ
326ชัดบ่ครับผมชัดอยู่เนาะ
ชัด
ชัดอยู่เนาะพี่น้อง
บ่พี่น้อง
เบิ่งทางนี้ก่อนเด้อครับ
คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
326
ว่าชัดหรือเปล่า
ปู326เลยปู
โอ้นั่นละมันสิออกอะ
ครับผม
สาธุเด้อปูเด้อให้เมตตาลูกหลานเด้อลูกหลานแห่งเดินทางมาแตะไกล
สูตัดเอาให้ครบมันสิออกตัวนั่นละ
เลขยังปู
เลขไทยเลขลาวสูไปซื้อเอาเลยไทยกูให้ไทย ไทยงวดที่ฮอดนี่ละ
รัฐบาลไทย ค่ะ
รัฐบาลไทยวันที่
326
1เดือนกรกฎาคมนี่เนาะปูเนาะ
จู่ๆนะครับย่า
มันมีหมาเขี้ยว
ครับย่าผ่านร่างแม่น้ำนีนะครับเนาะ
อยากเขี้ยวมาก
ครับแม่ย่าซื้อแม่ย่าศรีสุโธนะครับ
ปูอยากเที่ยวมาก
เมื่อวานลูกกูบ่ได้
ผ่านร่างแม่น้ำนีนะครับ
เลี้ยงกูเลยเมื่อวานน่ะ หมาเขี้ยวกับบ่มี
326นะครับทุกคน
เอาปู
หมุนหมุนโอ้ย
โอ้ เว้ย
เอาขึ้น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 
ขึ้นนี่เอาขึ้นนี่เพชรเพชร
ไม่ยิงไม่ยิงวางโทรศัพท์ก่อนเด้อ
กระแสงเอาขึ้นนะ
เอาขึ้น ผมแล้วขึ้นแน่ผมแล้วขึ้นแน่
โอเค
ไป
ปูออกแล้วปูออกแล้ว ปูออกแล้ว เอาขึ้นแน่เอาขึ้นแน่ ปูเพิ่นออก ขึ้น
เอา
นั่งเตียงได้บ่ครับ
พอยกเล่าบ่ไหว
ยกบ่ไหว
เป็นหยังวะวินหา
นั่งแล้วนั่งก่อนนั่งก่อน
อย่างแฮงเด้
เอาถือให้บุญธรรมนี่
วินหาบ่เห็นหยังเด้
ถือนั่น
เอานั่งเอาไปยังเอา
บ่เป็นหยังนั่งแล้วบ่
วิน
วินนา
บ่หูหยังเลย
หก
ตอนนี้รู้สึกว่าวินอย่างแฮง
อ๋อ
เดี๋ยวให้เรานั่งเศร้าเมื่อยสัก
เลย
ยามาซื้อเขียนลงดินน่ะ
วันให้ตั้งสติสักวัน
เพิ่นเขียนลงดินให้
326
เอาเดี๋ยวตั้งสติ
326
326 เดี๋ยวเขียนใส่กระดาษให้เนาะ
กันค่อยลุกขึ้นนะคะ ตั้งสติ
เดี๋ยวเขียน
326 เด้อ
นั่งแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ
ใส่กระดาษให้เบิ่ง
326เด้อ
แม่
บ่เคยเป็นจังซี่เด้
ยามาซื้อเขียน
บ่ เคยเป็นจังว่า
ปูสีสุโธมาได้บ่
เขา
ยาซื้อร่างแม่น้ำนี้นะครับ
ไหวบ่จ้าไหวบ่
326นะครับ
326 ไหวอยู่เนาะ
แม่นี่นะคะ
326เด้อนะครับเอา
ปูมานะคะปูนั่งก่อน
โอ้วิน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 
เอา
นั่ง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 
อ่ะเป็นจังได
วินมือตาบ่ได้มือ
3
วินแห้ง
ตาบ่ได้วิน
มึนตาบ่ขึ้นเลย
มือตาบ่ขึ้นวินอย่างแฮงเด้
326นะครับทุกคนเนาะเอา
บ่เคยเป็น
326นะคะ FC
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับทุกคนเนาะ
326
วินแล้วก็เมื่อย
326 326นะครับ
ใครมียาดมบ่ยาดมไม่ไหวแล้วนะ
ดมยาดม มียาดมบ่
นะครับ
บ่มียาดม
บ่มียาดมเด้
ล็อกรถ
326
ข่อยวินหาแล้วข่อยเมื่อยข่อยสั่นเนี่ยเขาบ่ฮู้ว่าข่อยเป็นหยังข่อยเมื่อย
เพชรมีบ่เพชรล่ะ
มียาดมอยู่บ่
326
ครั้งแรกเลยเห็นบ่สั่นเบิดเลยน่ะ
สั่นมือสั่นเลยเนาะ
บ่ฮู้เลย
จังไดปูมามันบ่
ยาติเป็นยาบ่
เริ่มแรกอยู่ดีๆเริ่มแรกข่อยก็อยู่ดีๆ
โอ้ยคุณนายยาดมมาแม่
นี่เอา
แล้ว
ได้แล้วได้แล้วประแสงได้แล้ว
โอ้นี่เออนี่ค่อยเพชรแห้ง
ยาดมก็มี
แบบไหนแบบมันดีบ่เนี่ย
ข่อยบ่
เพชรเปิดให้เพิ่นได้เพชร
326
ปู่ศรีสุโธ
นี่แม่นะมิ
ปู่ศรีสุโธ
ยาเป็นยามันเลย
เป็นยานำบ่
ให้เพิ่น
เมื่อกี้เป็น
บ่ว่ารู้สึกว่ามันคีบไปเลยแล้วก็บ่รู้เจ้าของเลย
เขียน
ปู่ยา
เริ่มแรกรู้สึกมึนๆ
ปู่ศรีสุโธเนาะ
เริ่มแรกกำลังสิเขียนลงดินแล้วมันมึนๆเบิดตนเบิดโตแล้วก็บ่รู้หยังเลย
อืม
เว้าหยังไปก็บ่รู้บ่รู้ว่าเจ้าของเว้าหยัง
ครับ
ย่าปทุมมา
สั้นเลยแม่น้ำนี่
ปู่ย่า
แม่นเมื่อยเลยบัดนี้พอหลัง
สั้นเลยนะคะปู
โอ
เคยมาเข้าแบบ
จากนั้น
้
นี้ป่ะจ้า
บ่เคยเป็น
เอา
ก็ปกติเว้าแล้วก็แล้วก็คือบ่เคยเป็นจังซี่
ครั้งแรก เทื่อแรกบ่ครับนี่
เพื่ออะไร
แม่ก็ถามมึงคุณพี่คำพ้องก็ได้
อืม
มาถ่ายหลายเที่ยวแล้วก็บ่เคยเห็น
บ่เคยเป็น เขาบ่เคยเป็นจังซี่อาการครั้งแรกเลย
ลมตึงเลย
เป็นก็เป็นแบบข้าวเดีย้ว
โอ
เออมันมึนก่อนเริ่มแรกมันมึน
เดี๋ยวว่ามันแบบ
มันมึนแล้วรู้สึกหลังเจ้าของมันโงมลงคล้ายๆแบบโงมจังซี้มันรู้สึกจังซั้นแล้วก็บ่รู้เลย
หลังงอมเลยที
เออหลังโงมคือจั่ง บ่รู้ทีบเลย มันบ่แม่นแสดงเด้เพราะว่าบ่เป็นจังซี่อีหลี
ปู่เทียมร่าง
เมื่อกี้ฮู้ตัวบ่ว่าเขียนเลขหยัง
บ่ฮู้
โอ้
เขียนเลขหยังบ่รู้จักโตเลย
3 326ครับ
326
เพราะว่าหลับตาเฮามึนไปเบิดวินเพราะนั้นหลังจากนั้นก็เมื่อยเลย
อืมอืม
ค่ะ
อ่ะเอาเขียน
บ่เคยเป็นเลยครั้งแรกเลย
ให้ FC เบิ่งจักหน่อย
FC แม่น้ำนี่นะคะ
ปู่ย่าเทียมร่างแม่น้ำนี
จู่ๆนะครับแม่ย่า
วินาทีปู่ลงล่างนะคะ ปู่ศรีสุโธนะคะ
ศรีปทุมมานะครับผ่านร่าง
เริ่มแรกเฮาไปไหว้แม่นบ่ไหว้จุดธูปท่อง
ครับ
แม่ย่า
คาถาตัวนั้นแม่นบ่
อืม
คาถาตัวนั้นแล้วก็ย่างออกมาว่าสิมาเขียนเลขใส่ดิน
ปู่ศรีสุโธ
ปู่ศรีสุโธเด็ด
ให้แม่นบ่
ปู่ศรีโธ
เออก็มาเขียนเลขใส่ดินให้ดีๆพอเดไหมพอเด
ปู่ศรีสุโธ
ค่ะ
ลงดินแล้วปั๊บเนี่ย
สามยังเกาะเพิ่นเขียนลงดินว่า
รู้สึก เว้าหยังบ่รู้ทีเลย
326
326
หลังจากนั้นลืมหมดเลย
326 อ่ะ
326เขียนลงดิ
อ่ะ
ตัวเลขเป็น 326
เขียนตัวสวย
ใช่
ตัวสวยๆ
ค่ะ
เป็นตัวเลขที่ปู่เพิ่นบอก
แสดงว่าปูเพิ่นอยากให้ตัวนี้เนาะ นะคะ
นี่ตัวนี้เลย
แต่ครั้งแรกเลยนี่ที่เป็นหนูบ่เคยเป็นจังซี่เลย
วินาทีนะคะปู่ลงล่างเด้อพี่น้องเด้อ
แบบว่ารู้สึกเทิงห้องบ่คือสิห้องสิหัวจังซั่นก็บ่แม่นตัวเจ้าของ
เขียนตัวเดียวเลยนะครับ
326
326เม็ดเดียว
เม็ดเดียวแขนๆเลยเนาะเพิ่นให้เนาะ
รัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง
ให้ไปตัดเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ
วงกลมเลยวงกลมใหญ่ๆเลย
หนูว่าเลขมาแท้ถ้าแบบนี้
ใหญ่ๆหนาๆเลย
อืม
หนูเชื่อปู่ไหม
เอา
อืม
บ่พวกพี่จำพี่มาน่ะ
เอาให้เพิ่นถือ
เอา
ครับ
ให้
บาทเนี่ย
อืม
เพิ่นถือให้แน่บัดนี้
นะถือก่อน
ตัวนี้ล่ะ
เอา นี่
สั่นว่าทันเช้าอยู่
ยังสั่นอยู่บ่ครับ
ปู่ย่าเทียมร่างแม่น้ำนี
ทัน สั่นแฮง
เนาะ
อืม
ครั้งแรกที่เป็นเมื่อยพร้อม
ปู่ย่าเทียมร่างแม่น้ำนี เขียนลงดินให้ 326
รู้สึกตอนรู้สึกอยากเคี้ยวแตะหมาก เพราะว่าเมื่อวานนี่ข่อยยากแฮงข่อยบ่ได้เลี้ยงปู่เลย
ค่ะ
ครับ
ข่อยบ่ได้เลี้ยงเพิ่นเด้เมื่อวานเนี่ยเพิ่นสิได้เว้าหยังบ่เมื่อวานบ่ได้เลี้ยงยาก
อืม แม่น วันศีลพร้อม
เออวันศีลใหญ่เลยบ่ได้ซื้อหมากซื้อพลูมาให้เพิ่นเลยเมื่อวานนี่
เพิ่นบอกว่าบ่เลี้ยงเพิ่นอยู่เพิ่นบอกว่าบ่เลี้ยง
ปกติข่อยเฮ็ดตลอดแหมเมื่อวานข่อยยากข่อยเลยบ่ได้เฮ็ดเลย
เราว่า ค่ะ
เม็ดเดียวนะครับ
เพิ่นอยากเที่ยวหมาก
326เขียนลงดินนะครับอันนี้เขาเขียนให้เบิ่งไม่
บ่เลี้ยงเพิ่นมื้อวานเพิ่นว่าเพิ่นบอก
ปกติเพิ่นก็บ่เคยเป็นจังซี่เด้
เด้อพี่น้อง
ปู่เทียมร่างนะคะ FC ปู่
ครั้งแรกบ่ครับแม่น้ำนี
ครั้งแรก
ศรีสุโธเทียม
ครับ
เริ่มแรกถ้าเฮาก็จุดธูปดีๆบ่
ร่างเขียนตัวเลข ลงดิน
ครับ
พอจุดธูปดีเฮาย่างออกมานี่เฮาสิเขียนเลขใส่ดินให้แม่นบ่
326นะคะ FC
ครับ
หลังจากที่เดตัวนี้เขียนใส่ดินแล้วหลังจากนั้นบ่รู้สึกเจ้าของเลย
ครับ
อืม
มันสิมึนก่อนมันสิเว้าว่าเอ้าเอากูก็รู้สึกมึนๆจังซี่มึนนำตัวนำตนแบบยิบยาบยิบยาบมึนๆๆๆพอหลังจากมึนแล้วก็บ่รู้หยังเลย
อืม
ก็คือบ่รู้เขียนเลขตัวใดไปก็บ่รู้
จ้ะ ค่ะ
บ่รู้ว่าเขียนเลขเจ้าของหยังไปเด้นอกจากสิถามพวกพี่ว่าเขียนเลขหยังค่อยสิรู้
ครับ
แสดงว่าปูให้
อ่ะ
เป็นหน้าที่ที่ปูมาเทียมร่างนะครับแม่น้ำนีนะครับ
เราตัวนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณแม่น้ำนีนะคะแม่น้ำนีค่ะ FC กดไลค์กดแชร์ให้นะเด้อนะคะ
ปูเป็นเขียนให้ชัดเจนนะครับ 326
โอ้ยดมยาดมเลยบ่เคยเมื่อยจนสั่นบ่ทันเซา
เขียนลงดินนะครับ
326
อยู่สั่น
326
ค่ะ
สั่นแบบโทษๆเลยแต่มื้อวานเขาบ่ได้เลี้ยงปู่อาจสิเป็นนำเขาบ่ได้เลี้ยงปู่แค่เมื่อวานนี่
อ่ะ นี่นะครับปู่ย่าอยู่ตรงนี้เนาะที่เพิ่น
ครับผม
เสื้อถือนับถือของเพิ่นเนาะ
ไปเชื่อไปเชื่อเลย
ความเชื่อ
อืม
เออวันศีลเขาเลี้ยงตลอด
อ่ะ
ใช้
เมื่อวานก็ยาก
นี่เนาะ
วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งช่องนำเสนอให้
ครับ
เป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลาง
ปู่เข้าเทียมร่างแม่น้ำนีนะครับผม
นำเสนอ ให้รับชมเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
เพิ่นทำร้ายคนฉันมึนแล้ว เมื่อนั้นไปบ้านอันนั้นไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับเด้อเบิ่งแล้วมักแล้วชอบแล้ว
ไปบ้านสมพงษ์ไปบ้านพี่น้องล่ะบัดนี้
กดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆนะครับแล้วก็
คนเฒ่าน่ะมาเทียมร่าง
ที่สำคัญทาง YouTube
เพิ่นบ่ได้ผูกผ้าขาวให้แม่เพิ่นไหม
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับคลิปนี้
แม่เพิ่นตายแล้วบัดนี้แม่เพิ่นยืนอยู่หน้าบ้านบ่ได้กินผ้าขาวบ่ได้เลี้ยง ก็มาเทียมร่าง
ขอบคุณ
ครับ
ข่อยอยู่บ้านสมพงษ์แม่
ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
ข่อยก็ได้ห้องให้ห้องหุ่ม
สวัสดีครับ
ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ
เลี้ยงผ้าขาวเพิ่นพุ่นน่ะ
แล้วก็กด
ครับ
ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ